สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้มาทำอะไรลูก ฮะ มาไหว้ปู่ ที่ไหนครับบึงโขงหลงค่ะจังหวัดบึงกาฬนะครับ ขอพรอีกครับผม งวดที่แล้วก็โชคหน่อย อ่ะดูวิวครับผม นี่ครับผม ออกเรือได้ ตรงนี้ครับผมจุดเกาะกลางครับผม ครับ บึงโขงหลงครับผม ภูลังกา ดูวิวครับผม ก็ไม่ไกลครับผมมาใกล้ๆถ้ามาจากหน้าวัดมันจะไกลครับผมหน้าวัดก็อยู่ตรงนู้นนะผม ไกลไกลมากครับผม ถ้ามาจุดใกล้ๆก็ ค่าเรือก็จะถูกหน่อยครับผม ก็จะถึงแล้วผม สองฝั่งเลยครับผม น้ำเย็นดีครับผม ขอพรไหว้ปู่ อันนี้เป็นภูลังกาครับผมหนุนภูลังกา ก็ไม่ไกลจากบ้านนะผม มาครั้งที่แล้วก็มาไหว้ปู่ เผื่อได้โชคครับผมงวดนี้ก็ น้ำใสดีครับผม เป็นไงคะ ฮ่าฮ่าสองนิ้วหน่อย ขอไลค์หน่อยค่ะ ว้าวนี่ครับผม ใกล้ๆครับผมไม่ไกลขี่แป๊บเดียวนั่งเรือมาแป๊บเดียว ค่าบริการก็ประมาณ40-50 บาทครับผม ต่อคน มาได้ครับผมไหว้ปู่ จะถึงแล้วผมเกาะดอนโพนะขากลับแล้วผมสงสัยไป ที่หน้าวัด ไกลๆนู้นครับผม ไกลมากครับผม ถ้าชอบไกลๆนั่งเรือชมวิวครับผมอันนี้ใกล้ครับผมถึงแล้วเนี่ย ใช้เวลาประมาณ3 นาทีครับผมนั่งเรือมา ถ้าจากหน้าวัดก็ครึ่งชั่วโมงนี่มีครับผม ครึ่งชั่วโมง อันนั้นไปหน้าวัดครับผม ไกลๆนู่นวิวภูลังกาครับผม สวยๆเลย เดี๋ยวซูมไม่ดูครับผมนู่น อยู่ใกล้ๆก็ไม่ค่อยได้มาไหว้ปู่ครับผมมาขอพรหน่อย ถึงแล้วครับผมถึงแล้วถึงแล้ว นี่ครับผม อ้าวถึงแล้วครับผมที่จอดขึ้นฝั่งเกาะครับผม มาครับผมไหว้ปู่ด้วยกันครับผมขอพรร่ำๆรวยๆทุกคนครับผม ก็จะเป็นเกาะ อยู่ใกล้ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ FC ดูครับผมครั้งนี้ก็มาถ่ายให้ชมครับผม ขอพรด้วยกันครับผม ครับผม ถ้าท่านไหนเคยมาก็คงจะเคยเห็นนะครับเนาะ ขอพรไหว้ปู่ด้วยกันปู่อือลือนคราชครับผม นี่ครับผม สถานที่เข้า เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงครับผม อันนี้เป็นทางเข้าคนเยอะครับผมคนเยอะ มาขอพรครับผม ท่านใดมาก็สำเร็จทุกท่านครับผมมาขอพรก็สำเร็จทุกคน ทางเข้าครับผม เป็นเกาะกลางน้ำครับผม ต้องขี่เรือมาเท่านั้นครับผม ก็จะมีธูปบริจาคครับผม จุดธูปเสี่ยงโชคครับผม เพื่อได้ตัวดีๆกลับบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับผมทางเข้ามาแล้วครับผม ซื้อบัตรเข้ามาก็คนละ30 บาทครับผม ค่าบูรณะสถานที่ครับผม ก็ ถ้าท่านไหนยังไม่เคยมาครับผมถ้ารับชมก็มาได้ครับผมมาขอพรปู่ได้ครับผมนะครับผม ก็จะเป็นเกาะกลางครับเนาะ โอ้ขนลุกครับผม ถึงแล้วครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อาทิตย์หนึ่งอาจจะเคลียร์เงินอ่ะ มันก็ต้องสำรองเงินเขาออกไปก่อนจ่าย
นี่ครับผมถึงแล้ว ขอพรได้ครับผม ผ่านหน้าจอโทรศัพท์
ที่สถิตอยู่ที่ทักษิณ เตปิตุมเหอานุรักษ์เจ้าภาพทั้งหลาย อาโลกเยนะสุเขนะจา ให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากทิศปัจฉิม เตปิตุมเหอานุรักขันตุ เมพญานาคทั้งหลายเหล่านั้นจงช่วย ให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัย
สหายโชคลาภสุขภาพจงเจ นี่ครับผมนะบัตรเข้า เกาะ นี่ครับผม
ของหนูก็มีไม่ใช่หรอ
อ้าวของพี่จ้าก็มีมา อธิษฐานพร้อมกันครับผม
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามด้วยพุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เอหิสังฆัง
เอหิสังฆัง
ปิโยนาคะ
ปิโนยะชะ
สุปันนานัง
สุปันนานัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
กายวาจาจิตัง
กาวายาจติตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อือลือนาคราชราชา
อือลือนคราชราชา
วิสุทธิเทวา
สุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตัญจะ
เมตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
คันธปริตัง
คันธปริตัง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า นายขาวผ่องนวนิต
ได้ย่างก้าวเข้ามา
ได้ย่างก้าวเข้ามา
ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
บึงโขงหลงแห่งนี้
บึงโขงหลงแห่งนี้
ถ้าลูกหลาน
ถ้าลูกหลาน
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ขอพ่อปู่แม่ย่า
ขอพ่อปู่แม่ย่า
ผู้ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
จงได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ลูกหลานมาขอพรบารมี
ลูกขอมาขอพรบารมี
มาขอบุญบารมี
มาขอบุญบารมี
มาขอพึ่งบารมี
มาขอพึ่งบารมี
จากองค์ปู่องค์ย่า
จากองค์ปู่องค์ย่า
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ของลูกหลาน
ของลูกหลาน
ที่มีบาสี
มีบายสี
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
ดอกไม้โปรย
ดอกไม้โปรย
เพื่อมาบูชา
เพื่อมาบูชา
องค์ปู่องค์ย่า
องค์ปู่องค์ย่า
ขอให้ลูกหลาน
ขอให้ลูกหลาน
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความสมหวัง
ความสมหวัง
ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่ง
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ขอให้ลูกให้หลาน
ขอให้ลูกให้หลาน
มีโชค
มีโชค
มีลาภ
มีลาภ
ดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐี
ดวงมหาเศรษฐี
ดวงมหาเศรษฐี
ดวงมั่งดวงมี
ดวงมั่งดวงมี
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้ลูกหลานมั่งคั่ง
ให้ลูกหลานมั่งคั่ง
มั่งมี
มั่งมี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
นับร้อยร้อยล้าน
นับร้อยร้อยล้าน
นับพันพันล้าน
นับพันพันล้าน
ขอให้รวยทันท
ขอีให้รวยทันที
รวยทันใจ
รวยทันใจ
รวยทันใช้
รวยทันใช้
รวยทันกิน
รวยทันกิน
สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์
สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์
สำเร็จ
สำเร็จ สำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จ
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ปฏิปัสมิง ทิสาภาเก สันติ นาคามหิทธิกา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ นะ ให้ลือโมให้ลั่น พุทธสนั่นทั่วโลกา พาชื่นชมภิรมย์หรรษา อย่าให้เป็นเมตตามหานิยม ด้วยนะโมพุทธายะ นะให้เจริญ นะให้รุ่งให้เรือง ขอให้ลูกหลานเดินทางไปบ้านแล้วขอให้เงินไหลนองทองไหลมา สัพพกิจสามิ นาสังสิโม พรหมาจามหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจามหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม เตพาหุหติ พุทธมาอุ นะโมพุทธายะ วิรติโย วิรโค นายัง วิรหิงสา วิรทาสี วิรทาสา วิรอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัพพกิจสามิ ให้เพ็งเพ็งพาพาหารือด้วยเถิด สาธุ เอาลูก
สาธุ ขอให้เจริญเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวย ไปล้วงไหครับผม
เด้อ ของลูกหลานเลย ฝากกับปุ๋ยข้างใน ข้างในเด้อ สาธุ สาธุ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ราโภ ราภะ โภคา โภคะ นะมามิหัง จงมาประสิทธิบัง ประสิทธิเม ประสิทธิเจ มะอาวะมะ ด้วยนะโมพุทธายะ นะให้เจริญ นะให้รุ่งให้เรืองด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เอาจากตาเด้อขัน หนึ่งขีดหนึ่งศอกหนึ่งร้อยล้านพันล้านเลย มือมา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด มาหามา เปิดด้วยนะโมพุทธายะ นะเปิดบุญโม เปิดบารมีพุทธ เปิดวาสนา อย่าเปิดจิตเปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ทาพุทโมนะ แบบนี้เลย เปิดท้องพระคลัง เปิดวังบาดาล เปิดให้เงินไหลนอง เปิดให้ทองไหลมา โชควาสนาไหลมา นาชาลิติ การงานไหลมา นาชาลิติ จึงมาเกิดเป็นนะเมตตาคุณัง อรหังเมตตา มาเกิดเป็นนะเมตตาคุณัง อรหังเมตตา พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาเข้าของ เทหิปิตังพยามะ ด้วยนะโมพุทธายะ พุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุ สาธุ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะราโภราภะโภคาโภคะ นะมามิหัง จงมาประสิทธิมัง ประสิทธิเม ประสิทธิเต แก่ลูกแก่หลาน ขอพรบารมีของพ่อปู่อือลือนี่เด้อ เมื่อกลับไปบ้านให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลเข้าบ้านไม่ขาดสายเด้อ ขอให้ครอบครัวของพวกท่าน จงมีความสุขห่างทุกข์ไกลภัย ร่ำรวยตลอดไป สุขภาพก็แข็งแรงด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ ขอบุญบารมีขอเพิ่งขอบุญจับเวลาจับขันละเอาไว้จับขันปูเด้อ ขอให้ลูกให้หลานสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
โชคลาภการงานงานไหลลังไหลเข้ามาปู่เอ้ย
เงินหลั่งไหลเข้ามา
ครับ เงินหลังไหลเข้ามา
ให้เหลือกินเหลือใส่ใส่หนี้ใส่สินมีบ้านอยู่มีรถขี่
สาธุ ครับ
ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างขอพรเด้อเอา
อ้าวครับผม มาขอพรได้ FC ทุกท่านครับผม เอาเสี่ยงโชคครับผม FC ทุกท่านเสี่ยงโชคด้วยกันครับผมอ่ะ จับมาทีละลูกครับ อธิษฐานแล้วก็ขอพรครับผม นี่ครับโฟกัสตรงนี้เลย
งวดก่อนกะแตกสองตัวแตก
อ่ะ ไหนพ่อดูหน่อยให้ FC ดูหน่อยครับผม อ้าวเห็นไหมครับผม721เลขนำโชคครับผม โอเคครับเห็นแล้วครับผมเอา ขอพรด้วยกันครับผม FC ทุกท่าน อ่ะ โอเคครับผม ขอพรแล้วก็ชื่นใจครับผม
เดี๋ยววันนี้มาเอาโชคเอาลาภด้วยกันนะคะ
เขินครับผมออกกล้องเขิน
กันนะคะวันนี้
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณมาก FC ที่รับชมทุกท่าน ขอบคุณครับผมขอให้ร่ำๆรวยๆทุกท่านครับผมโอเคครับสวัสดีครับ